สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ วันนี้ EP 12 ผมจะมาสอนเรื่อง Star and Bar และก็ Binomial Theorem นะครับผมหรือทฤษฎีบททวินาม ในวิชา Combinatorics นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ Star and Bar ก่อนนะครับผม ก็ทฤษฎีที่ 8 ก็คือจำนวนวิธีแจกของ R ชิ้นที่เหมือนกันลงในกล่อง n กล่องที่แตกต่างกันเท่ากับ r บวก n ลบ1เลือก r นะครับผม ก็วิธีทำก็คือวิธีพิสูจน์อันนี้ก็คือนะครับผม เราก็พิจารณาของ R สิ่งที่เหมือนกัน ก็คือถ้าใครเห็นภาพก็คือเหมือนกับ star สิ่งนะครับผม แล้วก็ใช้สิ่งนี้กั้นของเพื่อ แล้วก็แบ่งเป็น n กลุ่ม โดยเราใช้อันนี้ n ลบ1อัน กั้นนะครับผม ก็ถ้าเห็นภาพก็คือ เป็นดาว แบบนี้ก็คือกล่องแรกจะมี2กล่องที่2จะมี3กล่องที่3จะมี4กล่องที่4จะมี0และกล่องที่5จะมี2แบบนี้นะครับผม แล้วก็สามารถจัดได้ r บวก n ลบ1 factorial อันนี้คือการจัดของซ้ำส่วน r fact คูณ n ลบ1 fact ซึ่งคือ r บวก n ลบ1เลือก r ตามต้องการนะครับผม ก็เป็นทฤษฎีที่มีประโยชน์นะครับผม ก็มาลองตัวอย่างนี้กัน ตัวอย่างที่ 4 จงหาจำนวนผลเฉลี่ยของสมการ x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆถึง x 5เท่ากับ25 เมื่อ xi มากกว่าเท่ากับ i เป็นจำนวนเต็ม ทุก i เท่ากับ1ถึง5สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำกันนะครับผม แล้วก็ให้ yi เท่ากับ xi ลบ i ทุก i เราจะได้ว่า yi มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ y 1บวก y 2บวกไปเรื่อยๆถึง y 5ก็จะเท่ากับ25ลบ1บวก ถึง5เท่ากับ10จึง เลือก y i ได้10บวก5ลบ1เลือก10ซึ่งเท่ากับ 1001 ซึ่งพอเลือก y แล้วก็สามารถเลือก x จาก y ได้ ก็เหมือนกันก็คือเลือก x i ได้ 1001 วิธีนะครับผม โอเคก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับข้อนี้ แล้วก็จะมาต่อข้อต่อไปก็คือ ตัวอย่างที่ 5 จงหาจำนวนกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แตกต่างกันที่มีความยาวด้านทั้งหมดเป็นจำนวนเต็มบวกและมีปริมาตร10ยกกำลัง8ลูกบาศก์หน่วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถพอสวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า คำว่าเหมือนกัน แตกต่างกันเนี่ย ก็คือถ้ามันเหมือนกันคือเราสามารถบิด เราสามารถหมุนได้แล้วให้มันเหมือนกัน ถึงเรียกว่าเหมือนกันนะครับผม ก็วิธีพิสูจน์ ก็คือให้ a กับ b กับ c เป็นจำนวนเต็ม ที่ a บวก b บวก a คูณ b คูณ c คือปริมาตรของมันคือ2กำลัง8คูณ5กำลัง8แล้วเราก็จะให้ a เท่ากับ2ยกกำลังอัลฟา1 5ยกกำลังเบต้า1ก็แบบนี้ เป็นเลขชี้กำลัง ที่สอดคล้อง กันนี้ แล้วเราก็จะสามารถใช้ star and bar ได้ เลือก alpha i เลือกได้8บวก3ลบ1เลือก8เท่ากับ45วิธี แล้วเลือก beta i ได้เท่ากันคือ45วิธีเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเราก็จะได้ว่า เลือก A B C โดย ไม่สนใจ การนับซ้ำ ก็คือในอันนี้จะมีสิ่งที่อาจจะนับซ้ำอยู่บ้าง ก็จะได้เท่ากับ 45 ยกกำลังสอง เท่ากับ เท่านี้วิธีนะครับผม แล้ว ถ้า A เท่ากับ B เป็นการซ้ำ เราจะเลือกได้ 5 ยกกำลังสองเท่ากับ25 วิธี ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า อัลฟา1เท่ากับอัลฟา2กับเบต้า1เท่ากับเบต้า2แล้วอัลฟา1อัลฟา2อัลฟา3กับเบต้า1เบต้า2เบต้า3จะเป็นได้แค่5กรณี ก็คือ0 0 8 1 1 6 2 2 4แล้วก็3 3 2แล้วก็4 4 0เพราะฉะนั้น มีกล่อง ที่ต่างกัน ทั้งหมด45ยกกำลังสองลบ3คูณ5ยกกำลังสองส่วน6ซึ่งที่เป็นแบบนี้แล้วก็บวกกับ5ยกกำลังสอง ที่เป็นแบบนี้ก็คือกรณีนี้ คือ a เท่ากับ b ซึ่งเรานับครั้งเดียวเพราะว่ามันจะมี ได้แค่แบบเดียวถ้ามันไม่ซ้ำ และอันนี้ก็คือ ทั้งหมด อันนี้คือ a เท่ากับ b b เท่ากับ c หรือ c เท่ากับ a และนี่คือ กำจัด permutation กำจัดการสลับที่ทิ้ง ที่มันซ้ำกันทิ้งก็เลยหาร6ซึ่งก็จะได้350กล่อง นะครับผม แล้วก็จบไปแล้วสำหรับข้อนี้ แล้วก็จะมาต่ออันต่อไป ก็คือทฤษฎีบททวินามและทฤษฎีบทอเนกนามนะครับผม สำหรับทฤษฎีบททวินาม ก็เป็นทฤษฎีบทสำหรับการกระจาย x บวก y ยกกำลัง n เป็นพจน์ย่อย ซึ่งใช้นิยามของสัมประสิทธิทวินาม โดย สัมประสิทธิทวินาม สำหรับจำนวนไม่ลบ n มากกว่าเท่า r นิยาม n n เลือก r เท่ากับ n fact ส่วน r fact คูณ n ลบ r factorial แล้ว ทฤษฎีบททวินามก็ใช้สัมประสิทธิทวินาม ก็คือ x บวก y ยกกำลัง n เท่ากับเท่านี้นะครับผม n เลือก0 x กำลัง n บวก n เลือก1 x กำลัง n y แล้วก็ไปเรื่อยๆถึง x เลือก n y ยกกำลัง n ซึ่งหากใครสงสัยว่าอันนี้มายังไงนะครับผม วิธีคร่าวๆก็คือ เราลองดู x บวก y x บวก y ไปเลือก1 x บวก y แล้วพอเรากระจายเราต้องเลือก บางก้อนมา เพื่อเอามาคูณ แล้วเราก็จะดูวิธีเลือกว่ามีวิธีเลือก x กำลัง a y กำลัง y กำลัง n ลบ a ได้กี่วิธี ซึ่งเป็นแบบนี้แล้วมันจะสามารถเลือกได้ n เลือก a วิธีพอดี เพราะว่ามันก็เหมือนกับเลือก x ไปแล้ว y อันอื่นก็ต้องเลือก y ไปนะครับผม ดูแต่ละก้อน แล้วก็ ข้อนี้ก็สามารถใช้ทฤษฎีบททวินามได้เหมือนกัน จงพิสูจน์ว่า sum ตั้งแต่ k เข้า0ถึง n ของ k n เลือก k เท่ากับ n คูณ2กำลัง n ลบ1ทุกจำนวนตัวบวก n และสำหรับใครที่อยากลองทำข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีพิสูจน์นะครับผม ก็คือ ลองพิจารณา เมื่อ k อยู่ระหว่าง1ถึง n k คูณ n เลือก k ก็จะสามารถเท่ากับ n fact ส่วน k fact คูณ n ลบ k fact คูณ k ซึ่งมันเท่ากับ n factorial ส่วน k ลบ1 factorial n ลบ k factorial ซึ่ง เราสามารถดึง n ออกมาได้เป็น n ลบ1 factorial ส่วน k ลบ1 factorial คูณ n ลบ k factorial ก็เลยเท่ากับ n คูณ n ลบ1เลือก k ลบ1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า sum k เท่ากับ1ถึง n ของ k คูณ n เลือก k เท่ากับ sum ซึ่งอันนี้เป็น0แต่ว่า เพราะ k เป็น0แล้วมันจะเป็น0ก็เลยละทิ้งมันได้ ก็เลยเท่ากับ sigma k เท่ากับ1ถึง n ของ n คูณ n ลบ1เลือก k ลบ1เท่ากับ n คูณ sigma k เท่ากับ1ถึง n n ลบ1 k ลบ1ซึ่งเท่ากับ n คูณ2ยกกำลัง n ลบ1จากทฤษฎีบททวินาม ก็คือ1บวก1ยกกำลัง n ลบ1เป็นการกระจาย ก็เลยได้ตามต้องการนะครับผม แล้ว ต่อไปก็จะเป็นทฤษฎีบทที่ ขยายจากทฤษฎีบททวินามก็คือทฤษฎีบทอเนกานามนะครับผม ซึ่งเป็นทฤษฎีบทสำหรับการกระจาย x 1บวกถึง xm ยกกำลัง n เป็นพจน์ย่อย ก็คือเอกลักษณ์ต่อ w เป็นจริง x 1บวกถึง xm ยกกำลัง n เท่ากับ sigma ของ n fact ส่วน n 1 fact n 2 fact ไปเรื่อยๆถึง nm fact x 1ยกกำลัง n คูณ1 x คูณ1 xn ยกกำลัง x 1ยกกำลัง nm เมื่อผลบวกอันนี้เท่ากับ n ซึ่งมันก็เหมือนกับ star and bar นะครับผมอันนี้ เฮ้ยมันก็จะเหมือนกับการนับการเลือกไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมาลองตัวอย่างนี้กันนะครับผม จงหาสัมประสิทธิ์ของพจน์ x 1ยกกำลัง2 x 2ยกกำลัง2 s 3เอ้ย x 4ยกกำลัง3 x 5เมื่อกระจายสิ่งนี้นะครับผม ก็ใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ วิธีพิสูจน์ข้อนี้ก็อันนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็คือเราก็ใช้ ทฤษฎีบทโดยตรง ก็จะได้ 8 factorial ส่วน 2 factorial 2 factorial 3 factorial 1 factorial ซึ่งเท่ากับ 1680 ก็ แค่นี้นะครับผม ได้นี้ตามต้องการ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP 12 ก็จบไปแล้วนะครับ และคลิปหน้าผมจะมาต่อเรื่องสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมล้อมรอบ แล้วก็ทฤษฎีบทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับจุดศูนย์กลางของสามเหลี่ยม ในวิชา Geometry หรือเรขาคณิตนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ